นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ พระเทพวิทยาคมนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็พระชันคลายวัดสวนขัน นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ของแท้นะครับ นี่คือพระพุทธสีหิงค์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ประวัติเขาก็จะมี3องค์นะครับ พระพุทธสีหิงค์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่นครศรีธรรมราช1องค์ครับ วัดพระสิงห์1องค์นะครับ แล้วก็ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์1องค์นะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ดูด้านหลังครับ เห็นไหม ด้านหลังของเหรียญนะครับ มีความงดงามทุกเหรียญนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อคูณเนี่ยครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแชมป์นะครับ สวยแชมป์ลำดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับอยู่ที่นี่นะครับ การที่เราจะดูเหรียญนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งของประเทศไทยของทั่วโลกครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519 นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่สวยแชมป์ที่สุดนะครับ มีความสวยแชมป์ทุกเหรียญ อยู่ที่นี่นะครับ ดูนะครับ นะครับความสวยงามสวยแชมป์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ